สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวระมนอิโน ครูโรงเรียนบ้านหนองแวง ตำบลหนองแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด วิทยาฐานะครูชำนาญการ ซึ่งจะขอวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ดิฉันรับผิดชอบอนุบาล1 3 ขวบ ซึ่งสัปดาห์นี้ดิฉันนำหน่วยข้าวมาสอนนักเรียน เพื่อที่จะให้นักเรียนได้รู้จักอาชีพของบรรพบุรุษ อาชีพของบิดามารดา ซึ่งชาวอีสานได้สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงสมัยปัจจุบัน และดิฉันอยากให้เด็กได้รู้จักสิ่งต่างๆ เช่น ลักษณะของต้นข้าว ว่าต้นข้าวมีสีอะไร เมล็ดข้าวมีสีอะไร ใบข้าวมีสีอะไร ให้เด็กนักเรียนได้รู้จักการทำนาตั้งแต่สมัยโบราณ ว่าเราใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง เราใช้สัตว์อะไรที่ใช้ในการทำนา ซึ่งดิฉันได้ยกตัวอย่างกระบือ ซึ่งส่วนมากชาวอีสานจะใช้กระบือในการทำนาไถนานะคะ ให้เด็กได้รู้จักประโยชน์ของข้าวว่าข้าวมีประโยชน์อย่างไงต่อร่างกายของเรา ถ้าเราไม่ได้รับประทานอาหาร ไม่ได้รับประทานข้าว เราจะเป็นอย่างไร ถ้าเราได้รับประทานข้าว เราจะมีการเจริญเติบโตตามวัย และมีพลังงานในการทำงาน ให้นักเรียนได้รู้จักชนิดของข้าว เช่นข้าวเปลือก ข้าวสาร คุณครูได้นำอุปกรณ์ที่ใช้ในการสีข้าวตำข้าวตั้งแต่สมัยโบราณมาปฏิบัติ เพื่อให้เด็กได้รู้จักว่าตั้งแต่สมัยโบราณไม่มีโรงสี เราใช้อะไรในการผลิตข้าวที่จะให้เป็นข้าวสาร ซึ่งคุณครูก็ได้นำครกมาตำให้เด็กดู เด็กก็เรียนรู้อย่างสนุกสนาน คุณครูก็นำอาหารที่ทำจากข้าวมาให้เด็กดู เช่นข้าวเหนียวปิ้ง ข้าวจี่ ข้าวเหนียวสังขยา ข้าวเหนียวงาดำนะคะแซนด์วิช ปาท่องโก๋ ซึ่งเป็นอาหารที่ทำมาจากข้าว เช่นแซนด์วิช เราก็ได้มาจากข้าว เพราะว่ากว่าจะได้เป็นแซนด์วิช เราก็นำข้าวไปทำเป็นแป้ง แล้วก็นำแป้งมา ทำเป็นอาหารแซนด์วิชปาท่องโก๋ อาหารเช่นข้าวเหนียวปิ้ง ข้าวเหนียวมูนก็เป็นข้าวเหนียวที่เรานึ่งมาแล้วเราก็ประกอบอาหาร ซึ่งคุณครูก็มีความสุขในการสอน เพราะว่าเด็กก็สนุกสนาน เด็กได้ รับประทานอาหารที่คุณครูนำมา เช่นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมูน ข้าวเหนียวปิ้ง ข้าวจี่ ปาท่องโก๋ เด็กได้ชิมแล้วเด็กก็มีความสุข และมีความสนุกสนานในการเรียนรู้ ผลที่ได้รับ เด็กนักเรียนชั้นอนุบาล1มีความรู้เกี่ยวกับอาชีพของบิดามารดา และได้เข้าใจ ในการทำนาตั้งแต่สมัยโบราณว่าเราใช้กระบือหรือว่าควาย ในการทำนา และเด็กได้รู้จักอุปกรณ์ต่างๆที่ ใช้ในการทำนาเช่นเกี่ยวหมวก จอบเสียมนะคะ เด็กก็ได้รู้จักว่า อาหารที่ทำจาก ข้าวมีอะไรบ้าง ซึ่งเด็กก็จะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเขาได้ และเขาก็ จะได้ จดจำว่า ตั้งแต่สมัยโบราณ กับสมัยปัจจุบัน มีความแตกต่างกันอย่างไร เขาจะได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ และเขาก็จะ ได้รับรู้ว่าตั้งแต่ สมัยโบราณมาคุณพ่อคุณแม่ มีอาชีพอะไรบ้าง และปัจจุบันแตกต่างกันอย่างไร ดิฉันก็ดีใจที่เด็กได้เรียนรู้อย่างสนุกสนาน และมีความสุขในการ เรียนหน่วยข้าวนะคะ ขอบคุณค่ะ